ตอน แปดสิบสี่ ชื่อตอนว่าหลงซือเหยียนสูบพลังปราณณตำหนักพ้นโศกตำหนักลอยที่สร้างขึ้นมาจากศิลาฟ้าดินแห่งนี้ก็ยังคงตั้งตระหง่านอย่างหรูหราท้าทายกาลเวลาหน้าประตูตำหนักมีข่ายอาคมสังเวยโลหิตเป็นปราการอันแข็งแกร่งป้องกันการบุกรุกเข้าไปตำหนักแห่งนี้จะยอมรับแค่เพียงผู้ที่เป็นเจ้าของและคนที่เจ้าของอนุญาตให้เข้าไปเท่านั้นตำหนักพ้นโศกเป็นที่หมายปองของเหล่าเทพมากมายกระทั่งประมุขฟ้าองค์ปัจจุบันก็ไม่เว้น เว่ยถิงเฟิงมองคนในครอบครัวที่เดินตามหลังตัวเองมาเวลานี้บุตรีของเขาตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้วเขาจึงอยากให้หลานสาวที่กำลังถือกำเนิดขึ้นมาได้เป็นเจ้าของตำหนักพ้นโศกคนต่อไปเทพบรรพกาลมีลางสังหรณ์ว่าบุตรที่อยู่ในท้องของเว่ยซูเมิงจะต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนและเขาเองก็ชอบหลานสาวเช่นกันเทพบรรพกาลหยดโลหิตของตัวเองลงบนแท่นศิลาฟ้าดินรูปสามเหลี่ยมที่ลอยอยู่กลางอากาศหน้าประตูทางเข้าตำหนักก่อนที่จะเดินนำหน้าทุกคนเข้าไป เรือนพักแต่ละหลังของพวกเขาที่หน้าเรือนมีป้ายชื่อบอกเอาไว้แล้วพวกเจ้าพักกันตามสบายข้ากับฮูหยินขอตัวก่อนตำหนักพ้นโศกของข้าไม่มีข้ารับใช้คงต้องลำบากพวกเจ้าสักหน่อยก็แล้วกันสีหน้าของเขาราบเรียบเหมือนกับทุกครั้งทว่าเมื่อมองไปยังกวนจืออิงที่ยืนอยู่เคียงข้างใบหน้านั้นกลับมีความอ่อนโยนขึ้นมาเทพบรรพกาลเดินจูงมือภรรยาของตนผ่านม่านปราการสังเวยโลหิตเข้าไปเป็นคนแรกก่อนที่คนอื่นๆจะก้าวตามไปข้านึกไม่ถึงเลยว่าเว่ยถิงเฟิงจะเป็นคนที่มีรสนิยมเช่นนี้มีหน้าเล่าองค์ยูไลถึงได้ตรัสว่าเขาเป็นผู้ที่เข้าใจมรรคาแห่งธรรมมากที่สุดคนหนึ่งของทวีปซีห่าวตอนแรกข้าไม่ค่อยเชื่อนักแต่ตอนนี้ข้าได้ไม่เห็นกับตาแล้วว่าไม่ผิดจากที่ได้ยินมาปรมาจารย์เซิงเซียที่รับเชิญมาเป็นแขกพิเศษของตำหนักพ้นโศกโบกพัดนี่มือไปมา ทิวทัศน์ในตำหนักแห่งนี้ให้ความรู้สึกสงบนิ่งและสว่างไสวกระทั่งใบไม้ทุกใบก็ยังเป็นสีทองไว้สู่เมืองมองไปรอบๆและให้คำจำกัดความสถานที่แห่งนี้ว่าวิบวับละลานตากลางตำหนักมีแท่นแสดงธรรมเทศนายกสูงขึ้นคาดว่าในสมัยก่อนสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่องค์ยูไลใช้ในการแสดงธรรมท่านพ่อคือบุรุษอันดับหนึ่งของทวีปซีห่าวท่านว่าจริงหรือไม่สองตาของนางเปล่งประกายแวววาวฮาวเทียนขมวดคิ้วเข้าหากันแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเทพบรรพกาลเป็นเช่นนั้นจริงๆสักวันหนึ่งข้าก็จะเป็นบุรุษอันดับหนึ่งของทวีปซีห่าวเหมือนกันคำพูดนี้ของเขาแม้จะดูราบเรียบเอื่อยเฉยก็จริงแต่เว่ยซูเมิ่งกลับรู้สึกว่ามันจะต้องมีอย่างอื่นซ่อนอยู่แน่นอน ท่านต้องการเป็นบุรุษอันดับหนึ่งของทวีปซีหาวไปทำไม บรรยากาศรอบกายเว่ยซูเมิ่งเริ่มเย็นเยือกขึ้นมา ปรมาจารย์เซิงเซียวถอยหลังห่าวไปก้าวหนึ่ง กันตัวเองเป็นคนนอกทันที หมิงห้าวเมื่อเห็นว่าปรมาจารย์เซิงเซียวกำลังทำสิ่งใด เขาจึงได้ดึงแขนตีฟู่เฉิงกับเซียวหวนจงให้ไปยืนอยู่ข้างหลัง ปรมาจารย์เซิงเซียวด้วยกันขุนพลมารทั้งห้าเวลานี้ให้การยอมรับในความสามารถของแพนด้าแดงตัวน้อยจนหมดใจ พวกเขารีบเดินตามหลังหมิงห้าวไปอย่างเงียบๆ อย่างรู้สถานการณ์ หนังตาของห้าวเทียนกระตุกทันที ลางสังหรณ์ของเขาบอกว่าอารมณ์ของเว่ยสูเมิงตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก และเขาก็คือคนที่ทำให้นางเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มทบทวนดูว่าเขาทำอะไรผิดไป แต่ก็ไม่พบอะไรทั้งสิ้น เว่ยซูเมิงสยะยิ้มออกมา ที่ท่านต้องการเป็นบุรุษอันดับหนึ่งของทวีปซีหาว เป็นเพราะว่าท่านหมายปองเทพธิดาฉางเอ๋ออยู่ใช่หรือไม่ ในครั้งที่เทพธิดาฉางเอ๋อมาพักอาศัยอยู่ที่แดนบรรพกาล มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เว่ยซูเมิงได้พูดคุยกับนาง เทพธิดาฉางเอ๋อบอกว่า คู่ครองของนางจะต้องเป็นบุรุษอันดับหนึ่งของทวีปซีหาว เว่ยซูเมิงยังจำได้ดี สีหน้าของห้าวเทียนซีเซียวลง ข้ากับนางไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ข้าจะหมายปองนางได้อย่างไรกัน นี่ท่านกำลังบอกว่าหากรู้จักกันมาก่อนท่านก็คงสนใจนาง เว่ยซูเมิงรู้ตัวแล้วว่าเริ่มไม่มีเหตุผลมากขึ้นทุกที แต่ก็ห้ามใจไม่อยู่ จึงได้แสดงคำพูดและท่าทางชนิดออกมา หญิงสาวรู้สึกอึดอัดไม่รู้ว่าจะต้องข่มความน้อยอกน้อยใจที่กำลังประทุขึ้นมาได้อย่างไร ในที่สุดเมื่อไม่มีทางออก นางจึงร้องไห้ออกมาเสียเลย เมิงเมิงเจ้าเป็นอะไรไปฮาวเทียนตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไปแล้วจริงๆ รีบบอกข้ามาเร็วเข้า เจ้าอย่าร้องไห้สิ หากข้าพูดอะไรผิดไปข้าขอโทษ เจ้าอย่าได้โกรธข้า หัวใจของฮาวเทียนบีบรัดเข้าหากัน เมื่อได้เห็นน้ำตาของนาง ท่าทางของเขาในตอนนี้ ดูกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นว่า ราชันมารโลหิตกำลังเสียการควบคุม ปรมาจารย์เซิงเซียวรู้ดีว่าเวลานี้สิทธิ์ของตนเป็นอะไรทว่าเขาเลือกที่จะเงียบ ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือห้าวเทียน เพราะอยากดูว่าชายหนุ่มจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ เว่ยซูเมิงผลักห้าวเทียนเบาๆ แล้วเดินผ่านหน้าเข้าไป นางต้องการสถานที่เงียบๆเพื่อปรับอารมณ์ของตัวเองสักครู่ ก่อนที่จะกลับมาถามคำถามนี้กับเขาอีกครั้งห้าวเทียนไม่อาจปล่อยให้นางที่กำลังเป็นเช่นนี้อยู่ตามลำพัง เขาจึงรีบเดินตามหลังนางไป หัวคิ้วของหมิงห้าวขมวดเข้าหากัน นี่พี่สาวข้าเป็นอะไรไป ท่านอาจารย์เป็นผู้รอบรู้กว้างขวาง ท่านบอกข้าสักนิดหน่อยเถิด เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่ เขากังวลใจแทนพี่เขยจริงๆ ปรมาจารย์ทรงเซียเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตรงมุมปากออกมา อาการของสตรีตั้งครรภ์ทุกนางก็เป็นเช่นนี้ ดังนั้นในอนาคตหากเจ้าไม่อยากเป็นเหมือนกับพี่เขยของเจ้าแล้วแล้วก็ จงอยู่ให้ห่างสตรีเอาไว้ ศิษย์คนนี้มีพรสวรรค์ที่เขาถูกใจเป็นอย่างมาก เขาไม่อยากสูญเสียศิษย์ของตนให้กับคนนอกเหมือนกับตอนของเว่ยซูเมิงและหยงเย่อีกแล้ว จึงรีบหาทางป้องกันขุนพลมารทั้งห้ากรอกตามองบนพลางเบ้ปากออกมา พวกเขารู้ว่าปรมาจารย์เซิงเซียวกำลังคิดสิ่งใด หมิงห้าวคิดใคร่ครวญก่อนจะพยักหน้าให้กับปรมาจารย์เซิงเซียว ข้าเห็นด้วยกับท่านอาจารย์ สตรีช่างวุ่นวายเสียจริง ข้าคิดว่าตีฟู่เฉิงกับเซียวหวนจงต่างหากเล่าที่น่าสนใจ ประกายตาวิบวับของเขาเลื่อนผ่านหน้าปรมาจารย์เซิงเซียวไปหยุดอยู่ตรงพูดลากบัวกับพูดหนอนใบชาทันที ปรมาจารย์เซิงเซียวแทบจะทำพัดจีบร่วงหลุดมือ หมิงห้าวข้าว่าเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปมาก เอาอย่างนี้เถิด เจ้ารีบตามข้ามาเร็วเข้า ข้าจะสอนเรื่องหยินหยางให้กับเจ้าเอง เขาไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้เอาไว้เฉยๆแน่นอน ทางที่ดีก่อนที่เทพกรรมการจะรู้เรื่องนี้ เขาต้องลองเปลี่ยนความคิดของหมิงห้าวดูสักครั้ง หมิงห้าวรีบเดินตามหลังปรมาจารย์เซิงเซียวไปติดๆ พลางก้มหน้าลง ทุกคนจึงไม่เห็นว่าเขากำลังยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ออกมา ในที่สุดเขาก็ได้อยู่ตามลำพังกับอาจารย์เสียที พริบตานั้นตีฟู่เฉิงที่บังเอิญหันไปเห็นพอดี พลันเข้าใจอะไรขึ้นมา คุณชายน้อยหมิงห้าว นี่ท่าน พูดรากบัวกระตุกยิ้มค้าง เขาไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือปรมาจารย์เซิงเซียวให้รอดพ้นจากจิ้งจอกน้อย เอ้ย ไม่ใช่ ให้รอดพ้นจากแพนด้าแดงน้อยที่หมายจะตะครุบเหยื่อได้อย่างไร ณ ตำหนักพร่างพรมของฮองเฮา บนแท่นบรรทมมีสองร่างที่สวมใส่อาภรณ์ไม่ค่อยเรียบร้อยนักกำลังนอนเกาะเกี่ยวกัน ประมุขฟ้าหลงซือเหยียนนอนตะแคงข้างทอดพระเนตรใบหน้าที่แดงระเรื่อของหงเหมยเซียน ที่กำลังจับจ้องอยู่ที่พระพักตร์ของพระองค์ด้วยความหลงไหล ฮองเฮาจากเผ่าของสาวหมายจะลูบไล้ใบหน้านั้น ที่ทำให้พระนางตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นด้วยความเสน่หา เวลานี้นางได้มอบพลังหยินครึ่งหนึ่งของตัวเองให้กับหลงซือเหยียน ผ่านการเสพสังวาสไปแล้ว เขาคงระลึกถึงความรักของนางได้บ้างแน่นอน ยามนี้ร่างกายของนางกำลังอ่อนแอแทบจะกลายเป็นสตรีที่ไร้ประโยชน์ นางจึงไม่ขออะไรมาก นอกจากเศษเสี้ยวความรักของเขาเท่านั้น หลงซือเหยียนแซงทำเป็นห่มผ้าห่มให้นาง เมื่อปลายนิ้วนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ คืนนี้เจ้าคงเหนื่อยมากแล้ว รีบพักผ่อนเสียเถิด เราจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเอง ฮองเฮาเผ่าหงสารู้สึกเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ แต่ก็ยังฝืนยิ้มออกมา พระองค์เองก็พักผ่อนเถิดเพคะ หม่อมฉันจะรอให้พระองค์บรรทมก่อน แล้วหม่อมฉันค่อยพักผ่อนตาม หลงซือเหยียนต้องมองตาหงเหมยเซียนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหลับตาลง ไม่แน่ใจแล้วว่าสามีของตนบรรทมสนิทดีแล้ว ฮองเฮาก็ยิ้มขมออกมา นางรู้ว่าบุรุษผู้นี้ไม่เคยมอบหัวใจให้กับนาง แต่นางก็ยังคงดื้อรั้นที่จะอภิเษกให้กับเขาอยู่ดี หงไม่เซียนรู้ว่าเวลานี้ตัวเองไม่ใช่ภรรยาที่น่ายกย่องอีกต่อไปแล้ว แม้เขาจะไม่เอ่ยออกมาเพราะว่าสายตาคู่นั้นของหลงซือเหยียน ก็ปิดบังไม่ได้ว่าเขากำลังรู้สึกรังเกียจนาง รังเกียจร่างกายนี้ของนางที่ไม่ได้มีเพียงเขาอีกต่อไปที่ได้สัมผัสมันซือเหยียนข้ารักท่านข้ารักท่านมาตั้งแต่ที่ท่านเป็นแค่เพียงคุณชายใหญ่ของเผ่ามังกร ไม่ใช่ประมุขฟ้าที่สูงส่ง จนยิ่งมองก็ยิ่งห่างไกลจากข้าเหมือนกับทุกวันนี้ นางหวังเพียงแต่ว่าเมื่อเขาได้ทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนาแล้ว เขาจะไม่ทอดทิ้งนาง ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนแรกที่หงเหมยเซียน สามารถนอนหลับได้อย่างสนิทในรอบหลายปี เมื่อฮองเฮาหลับสนิทดีแล้ว หลงซือเหยียนก็ลืมตาขึ้นมา เขาลุกสวมใส่อาภรณ์แต่ละชิ้นอย่างไม่รีบเร่ง แล้วก้าวออกจากตำหนักของเฮาไป อีกไม่นานเขาก็จะสำเร็จขั้นไร้ปราณ เมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถสูบพลังปราณจากฮองเฮาได้ทั้งหมด เขาก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้กับใครหน้าไหนแน่นอน ประมุขฟ้ากลับตำหนักตัวเอง เปลี่ยนน้ำชำระกายถึงสามครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าความน่ารังเกียจในตอนที่หงเหมยเซียนสัมผัสร่างกายของเขา ได้ถูกชำระออกไปจนหมดสิ้นแล้วจริงๆ แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะได้อภิเษกมเหสีรองเข้าตำหนักเสียที ถึงเวลานั้นเมื่อเขาได้เข้าหอกับเทพธิดาฉางเอ๋อ กู่เปาเหวินหรือห้าวเทียนก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีกต่อไป